ข้ารู้นะว่าเจ้าถูกทรมานมาก ถ้าพวกเอ็งได้ยินเสียงอะไร ไม่ต้องตกใจไปนะ เป็นเสียงของนางนั่นแหละ ไม่ต้องตกใจกันนะ
ครับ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 ได้ยินแล้วลุง
พวกเอ็งเห็นใจไหม
เจอหัวแล้วลุง น่าเจอหัวไหม
ใช่เหรอ
เออ นั่นแหละ ตอนนั้นแหละ
สวัสดีครับสวัสดีพี่พี เอฟ ซี ลุงป้าน้าอาทุกท่านเลยนะครับผมเบจคนเดินป่านะครับวันนี้ทุกคนครับเราอยู่กันสามคนนะก็วันนี้มีลุงบายด้วยนะครับพี่นะก็วันนี้ลุงบายจะพาผมไปไหนครับลุง
วันนี้ลุงจะพาเองไปปลดปล่อยดวงวิญญาณ ที่อยู่ในถ้ำแห่งนี้ อืม ครั้งที่แล้วเนี่ยข้าได้มากับเจ้าสอน นี่นะ ดวงวิญญาณดวงนี้เนี่ยน่าสงสารมาก นางร้องไห้อยู่ด้านใน อืม เป็นผู้หญิงนะ
ก็วันนี้เรามากับสอนด้วยนะพี่ นะ
อืม
ก็ตอนนี้เรามาถึงหน้าปากถ้ำแล้วนะครับ นี่ทุกคนแล้วก็ลุงไบร์ทเนี่ยได้ให้ผมเนี่ย พกติดตัวนะห้าพระองค์นะครับ
อืม
ก็ช่วยกันค้าขายดีใช่ไหมลุง
ช่วยในเรื่องค้าขายป้องกันสิ่งไม่ดีเข้ามา พวกคุณสายมนต์ดำเนี่ยทำอะไรเองไม่ได้ เองจงพกติดตัวไว้นะ
นี่ คือห้าพระองค์นะพี่ใครที่สนใจนะครับก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะทิ้ง ลิงก์ไว้ตรงใต้คอมเมนต์นะครับนะสำหรับใครที่สนใจก็ เข้ามาจิ้มได้เลยนะครับพี่ นะโอเคเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราเนี่ยเข้าไปด้านในกันเลยดีกว่านะครับไป
อืมไป
ลุย ลุงใบลุยแล้ว
พวกเองค่อยๆเดินนะ น้ำมันค่อนข้างลึกเลย
โอ้โหน้ำเย็นมากเลยพี่
เย็นเจี๊ยบ
อืม
ของของแท้ไหม
ของแท้ ของแท้ของแท้
โอ้โห
ข้ารู้นะว่าเจ้าถูกทรมานมาก ในวันนี้ ข้าจะมาปลดปล่อยเอง ไม่ต้องร้องไห้นะ อืม ลุงเพิ่งจะเข้ามา
เออ
ลุงก็สัมผัสได้แล้ว
อืมผมก็สัมผัสได้ครับลุงใบ
ว่า อืม
สัมผัสได้ว่าเหม็นมาก
เหม็นมากเลยนะ ก็มีคนบอกนะ ว่าข้ากับชัยนี่ เป็นคนเดียวกัน
อืม
ต้องบอกว่าข้ากับชัยไม่ใช่คนเดียวกันนะ
ครับ
ไอ้ชัยมันเป็นเพื่อนของข้า อืม คนละคนนะ เสียงอาจจะคล้ายกัน แต่ข้าเป็นใบข้าไม่ใช่ชัยนะ อืม
โอ้ โอ้ย
เป็นไรเป็ด
อืม ค่อยๆเดินนะเจ้าเบส
ครับครับเตะโดนหินครับลุง
อืม หลายคน อาจจะสงสัยนะ ว่าข้ารู้จักเบสได้ยังไง เมื่ออาทิตย์สองอาทิตย์ที่แล้ว ข้าเนี่ยได้เข้าไปในป่า ฟังที่อยู่ติดชายแดนน่ะ
อืม
ข้าไปเจอเขากับเจ้าเบส
เออ
เจ้าเบสเนี่ยเหมือน เหมือนเขาจะเข้าไป อ่าช่วยแม่นางตะเคียน
อืม
ใช่ลุง
ข้าได้ข่าวว่าตอนนี้เนี่ย แม่นางตะเคียนเนี่ยทุกข์ทรมานมากเลยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
อืมไว้ข้าว่างเดี๋ยวข้าจะไปช่วยนางนะ
ครับผม
ไปอย่าอย่าเพิ่งสงสัยตอนนี้เลย มันเปียก
ค่อยๆเดินนะ
มันเปียก มันคันไม่ใช่เลยเหรอไปไปให้พ้นน้ำก่อนจะค่อยสงสัยนะ
อืม อืมโอ้ย
โอ้โหเหม็นมากพี่ ของแท้
แม่หนูเอ้ย เอ็งไม่ต้องร้องไห้ไปหรอก วันนี้ ข้ากับลูกศิษย์ของข้าเนี่ย จะมาปลดปล่อยเองนะ
อืม
ดวงวิญญาณของเองเนี่ยจะได้ไปผุดไปเกิด อืม พวกเองได้ยินไหม
โอ้ได้ยินลุง
เสียงร้องไห้
ไปก่อนเลยไหม
อืม ค่อยๆเดินนะ เดี๋ยว
เฮ้ย
เสียงร้องไห้นี่นะ
อืม
ค่อยๆตามข้ามา
น่ากลัวเลย ไม่รู้ว่าจะมาถ้ำแห่งนี้เป็นวิญญาณ จะพา ไปปล่อยดวงวิญญาณผีที่อยู่ในถ้ำ
นี่นะทุกคน ลุงใบจะพามาปลดปล่อยผีนะครับ อืม เหม็นมากพี่ในถ้ำ
อืม ใกล้จะพ้นน้ำแล้ว
ขี้ข้างเขานี่เพียบ
แขนแล้วผมมีแผลเชื้อโรคจะเข้าแขน
นี่ทุกคนดูนะ
อืม
คือขี้ข้างเขาทั้งนั้นเลยนะครับ โอ้ดู เพียบเลยตรงขาเนี่ย อะไรวะสอน
ได้ยินเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างกระซิบอะไรข้างหลังไม่รู้
รีบเดินมาเถอะ
หลอนเลย
แม่หนูเอ้ย แม่หนูเอ้ย พวกเอ็งได้ยินไหม
ได้ยินครับ
เอ็งคงทุกข์ทรมานมากเลยสินะ วันนี้ เอ็งจะได้ไปสู่สุคตินะ
เสียงอะไรลุงใบ
เสียงนางร้องไห้นะ เสียงร้องอยู่ในบริเวณแถวนี้แหละ แต่ข้ายังไม่เจอตัว อืม เดี๋ยวข้าดูก่อนว่าจะทำพิธีตรงไหน อืม
ที่ที่ของข้าก็ไม่รู้
โอ้ทุกคน รู้สึกว่าจะแสบขามากเลยนะ
โอ้ยอย่างดีนะพี่นะ
อืม
ดีนะที่เลย
แสบขามากพี่ โหยลุงใบ ค้างคาวเพียบ
อืม ใช่แล้ว ค้างคาวเป็นร้อยเป็นล้านตัวเลยในนี้
โหย
อืม
ตุ๊กแกตัวเบ้อเริ่มเลย
เมื่อครั้งที่แล้วเนี่ย ข้าไม่ทำร้ายนางนะ นางก็เลยให้ของดีพวกเรามาด้วย แต่ของดีที่ว่าเนี่ย ข้าไม่ได้เก็บไว้นะ ให้เจ้าซ้อนเขาหมดเลย เพราะตัวข้าเนี่ยไม่ได้ต้องการอะไรมากมายหรอก เออ ต้องการแค่ช่วยเหลือผู้คน และมีสุขภาพที่ดีแค่นั้นเอง อืม
ล้วงเขาเลยพี่ อย่างเยอะ
เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำพิธีกันแล้วนะ เอ็งพร้อมหรือยัง พวกเอ็งสองคนพร้อมยัง
พร้อมแล้ว พร้อมแล้วครับ
เสียงร้องนางหายไปแล้ว
เสียงนี้คือเสียงค้างคาวนะพี่
ข้าจะมีมาอะไรนะ แต่ว่าเขาพูดเขาทำมาเขาสะพานข้า
อื ม
ต้องระวังงูนะ บางทีงูมันมา หลบอาศัยอยู่ในหน้าที่แห่งนี้
พวกเอ็งเดินก็จงระวังนะ
ผมบอกแล้วไหนมีแต่รองเท้าแม่ไก่ ลุงใบทำพิธีเลยครับลุงใบ
ได้เลย
ไปไหนสอน
เดี๋ยวข้าจะเริ่มทำพิธีแล้ว พวกเอ็งนั่งดีๆนะ
ผมขอหาที่แอบก่อนนะ
ผมนั่งตรงนี้ได้ไหมลุง
อืม เดี๋ยวข้าจะทำน้ำมนต์ก่อน
สอน มึงแอบไหนวะ
แบบนี้
โอ้มีแต่เคียงเขา
พวกเองเงียบๆนะ เดี๋ยวข้าจะทำพิธีแล้ว
นะ ลุงผมนั่งข้างหลังลุงได้ไหม
ได้
ลากต้นไม้
มาเดี๋ยวผมนั่งตรงนี้เลย
อืม ไอ้หนูเอ้ย วันนี้เนี่ย ข้าจะปลดปล่อยเองแล้วนะ เองจะได้ไม่ต้องทุกข์ทรมาน ไม่ต้องร้องไห้ไปนะ
ลงไปบริวารมันร้องร้องใหญ่แล้ว
อืม ก็มันดีใจนะ ที่ข้าเนี่ย จะได้ปลดปล่อยนะ เราบริวารของมันดีใจกันยกใหญ่เลยนะ พวกเองจะมาไทยใกล้ๆก็ได้นะ เดี๋ยวข้าจะทำน้ำมนต์แล้ว
เขาเหม็นเป็นห่วงเขา
เอา อันนี้เก็บไป
ผมไม่เอา
อืม ถ้าพวกเองได้ยินเสียงอะไร ไม่ต้องตกใจไปนะ
ครับ
เป็นเสียงของนางนั่นแหละ ไม่ต้องตกใจกันนะ
ครับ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 ได้ยินแล้วลุง
พวกเองจงตั้งจิตให้ดีนะ ก่อนที่ข้าจะทำพิธีนะ อย่าวอกแวกเด็ดขาด ไม่งั้น สิ่งไม่ดีอาจจะเข้าตัวพวกเองได้
อันนี้อะไรลงไปให้หวยอ่ะ
ข้ากำลังทำน้ำมนต์ อย่ากวนสมาธิข้านะ
ทำน้ำมนต์ให้ผีอาบอ่ะ
อืม ทำเอาไว้นะ แล้วข้าจะต้องโปรยให้ทั่วบริเวณแถวนี้ สิ่งไม่ดีจะได้ไม่ต้องมาอยู่แถวนี้อีก
จริงๆเขาก็อยู่ที่ของเขานะเราอ่ะเข้ามาที่ของเขาเองลุงใบ
อืมไม่ใช่แล้ว ข้าสัมผัสได้ว่า นางบอกข้าว่า มีคนเอามาปล่อยที่นี่นะ เป็นหมอผีชั่ว
เป็นหมอผีชั่วใช่ไหม
อืม
ลุงใบบอกให้ผีอะไรนี้ให้หวยด้วยไหมเผื่อว่าต่อไปมีคนถูกมั้ง
อืม
เฮ้ย ลางไม่ดีแล้วหรือเปล่าลุงใบ เคนล้มอย่างเงี้ย
อืม
เฮ้ย
ดวงวิญญาณที่อยู่ในที่แห่งนี้ ขอให้ดวงวิญญาณของนาง ไปสู่สุคติ และอย่าได้จองเวรผู้คนอีกนะ วันนี้ ข้า กับสหายและลูกศิษย์ของข้า มาปลดปล่อยเองแล้ว
หืม ลุง
ดังมาจากไหน ดังมาจากไหนลุงใบ
อืม เอ็งเห็นไหมนั่นน่ะ
ไหนลุง
หัวนางน่ะ
ไหน
หัวของนางโผล่อยู่ตรงนั้นน่ะ
ไหนอะ
พวกเอ็งไม่เห็นกันเหรอ
ไม่มีใครเห็นน่ะลุงใบเห็นอยู่คนเดียวอะ ไหนอะ
อืมตามข้ามาสิ
ตามไป
โอ้โห
อืม ไปสู่สุคตินะ วิญญาณเอ้ย เอ็งไม่ต้องมาอยู่ที่แบบนี้แล้ว ที่นี่ไม่ใช่ที่ของเอ็งแล้วนะ ผมไปเถอะ ไปสู่ภพภูมิที่ดี
ไหนอะลุงใบ
พวกเอ็งเห็นไหม ไม่ต้องร้องไห้ไปนะ
ไหนลุงอ๋อ
พวกเอ็งเห็นใช่ไหม
เจอหัวแล้วลุง น่าเจอหัวไหม
ใช่เหรอ
เออนั่นแหละ ตอนนั้นแหละ อืม ไม่ต้องร้องไห้ไปหรอก ในวันนี้ข้ามาปลดปล่อยเองแล้ว
ลุงใบเจอแล้วเหรอลุงใบ
เจอแล้วสอนนู่นไง
เองไม่เจอหรือ อืม
ขอดูมั่งได้ไหม
ขึ้นมาขึ้นมา นู่นไงพี่เจอไหม ชัดเจนนะ
พวกเองเห็นใช่ไหม
เห็นครับ
อืม
เต็มสองตาเลยครับลุงใบ อันนี้คืออะไรเห็นแต่หัววะ
นี่แหละ นางคนนี้แหละที่ข้าว่า
เหรอ
โดนหมอผีชั่วมาสะกดไว้
โอ้
อืม เดี๋ยวนางก็คงจะไปสู่สุคติแล้วแหละ เพราะข้าทำพิธีให้แล้ว อืม
มันบอกว่าอะไร
เอ็งพูดว่าอะไรนะ
ขอบใจมากนะ
อืม ขอ ข้าก็ได้ยินเช่นนั้น เออ ไม่ต้องขอบใจอะไรข้ามากนักหรอก ข้าแค่เห็นเองไปสู่สุคติข้าก็ดีใจแล้ว พวกเองอยากถามอะไรนางก็ถามเลย
ถามหวยที่สอน
เดี๋ยวเราจะไปกันแล้ว
ขอหวยหน่อย
อืม
ขอได้ไหมลุงใบขอหวยขอได้ไหม
มันจะดีหรือมาของของไว้นี่
ขอหวยหน่อย
อืม
นางน่าจะไม่ให้หรอก
ขอหวยหน่อย
ก่อนเองจะไปนะ ถ้าเองอยากจะให้เองก็ให้เลย แต่ถ้าเองไม่อยากจะให้ ก็ไม่เป็นไร
ขอหวยหน่อย
อืม
ไม่ให้ลุงใบ
เหมือนนางไม่อยากจะให้นะ
อืม ลุงบอยต้องไปปล่อยเขาใกล้ๆหรือเปล่า ฮะ
ไม่ต้องแล้ว
แค่นี้พอแล้วเหรอ
แค่นี้ก็พอแล้ว
พอแล้วใช่ไหมลุง
อืม นี่คือน้ำมนต์ที่ข้าทำนะ
อืม
ถ้าพวกเองอยากจะเก็บไว้ก็เก็บไว้ได้นะ
กินได้ไหมลุง
เก็บไว้ทำอะไรอ่ะ
กินได้ ก็เผื่อว่าพวกเองมีลูกมีเต้าหรือใครคนในในครอบครัวไม่สบาย พวกเองก็เอาน้ำมนต์นี่ลูบหัวนะ ก็จะช่วยปัดเป่าสิ่งไม่ดีได้นะ อืม
หลบ
พิธีของข้าเสร็จแล้ว
โอเคเรากลับกันเลยใช่ปะ
อืม ออกกันได้แล้ว เดี๋ยวนางก็จะไปสู่สุคติแล้ว
ลุงเอาเทียนกลับไหมเนี่ย
เทียนใหญ่ของข้า ข้าต้องเอากลับ
ไปเดี๋ยวเราออกจากถ้ำนี้เลย
อืม อืม ออกไปกันได้แล้ว
ไปลุง
พิธีของข้าเสร็จแล้ว นางไปสู่สุคติแล้ว
ผมสยองมากเลยครับลุงใบ
อืม
ของหวยมันมันมันไม่ให้ด้วย
ข้าก็ไม่รู้สาเหตุนะ ว่าทำไมนางไม่อยากให้
ลุงใบรู้สาเหตุไหมครับ
ข้าไม่รู้หรอก อืมขี้เหล็กไหลเยอะ
อ๋อตรงนี้ขี้เหล็กไหลเยอะเหรอครับ
อืม ที่นี่เหล็กไหลเยอะมากเลยนะ ข้าสัมผัสได้
อืม ลุงเก่งมากเลยนะลุง
อืม ค่อยๆเดินนะ ระวังหัวกันด้วยนะ
ครับครับ
อืม
อ่าทุกคนดูขี้ข้างเขา
เอ็งลงไปสู่สุคติได้แล้วนะแม่หนูเอ้ย
ของ
เออไม่ต้องมาทุกข์ทรมานในถ้ำแห่งนี้แล้ว ข้ารู้นะว่าเอ็งอยู่ในนี้มานานแล้ว
เออลุงใบปลดปล่อยมันเสร็จแล้วไม่ใช่เหรอ
เออเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วก็ทางออกเราลุงใบ
ลุงนี่ใช้ตะปูอาคมไหมนะ
อืม
มีตะปูอาคมด้วยนะ
อืมพวกหมอผีชวนมาตอกไว้
อ๋อ
ลุงใบถ้าในน้ำนี้มีงูเหลือมสักตัวหนึ่งลุงใบจะทำยังไงอะ
ก็คงต้องช่วยกันแล้วแหละ <laughs> มันไม่น่าจะมีหรอกในที่แบบนี้
ผมเสียวๆยังไงไม่รู้อะ กลัวมีไง
อืม ไม่ต้องกลัวไปหรอก
อือหือ
ค่อยๆเดินกันนะ
ครับลุง
น้ำมันลึกมากนะ
ไปทุกคนเดี๋ยวเรารีบออกจากที่นี่ดีกว่า ตอนนี้เราออกมาจากถ้ำแล้วนะพี่ นี่ลุงจะทำอะไรลุง
ข้าจะเทน้ำมนต์ทิ้งแล้ว
โอเค
พิธีของข้าเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะต้องกลับกันแล้วนะ
ไป
เพราะข้ามีธุระที่อื่นต่อ อืม
ไปเรากลับกันเลยใช่ไหมลุง
เราจะกลับกันแล้ว
ไปทุกคน